Merry Christmas ครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็ถึงช่วงเวลาดีๆ ที่ทุกคนรอคอยนะครับ กับเทศกาลคริสต์มาสในปีนี้นะครับ มีของขวัญพิเศษดีๆ มอบแด่คนที่คุณรักหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ แวะเข้ามาเลือกชมรถสวยๆ คู่ใจนะครับ ตอบแทนคนที่คุณรักสักคันที่ BENZ NK นะครับ และที่พลาดไม่ได้เลยกับแคมเปญที่ดีที่สุดส่งท้ายปีของเรานะครับ กับ BENZ NK Amazing Sale สองพันยี่สิบเอ็ด ยกทัพขบวนรถเบนซ์รถใหม่รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า สองร้อย คันมาให้เลือกอย่างจุใจ พร้อมรับส่วนลดจัดหนักจัดเต็มกว่า สามแสน บาทนะครับ แคมเปญพิเศษส่งท้ายปีดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถทาง BENZ NK ของเราที่มีมากกว่า สองร้อย คันนะครับ สามารถเข้าไปรับชมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ของเราได้เลยนะครับ คุ้มกว่าคันนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับ กับ Mercedes-Benz เอส สามห้าศูนย์ ดี รุ่น Exclusive นะครับ กับตัวรถนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับ และที่สำคัญนะครับยังมาพร้อมด้วยสีเทา Selenite Grey สุดหรูนะครับ กับเลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งเพียง หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับราคานะครับสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยดีกว่าครับ กับคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz เอส สามห้าศูนย์ ดี รุ่น Exclusive นะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยสีเทา Selenite Grey นะครับเป็นสีที่หรูหรามากๆนะครับพร้อมกับตัวรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ที่สำคัญคันนี้วิ่งน้อยมากๆเพียงแค่ หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่น Exclusive คันนี้นะครับออปชั่นต่างๆเนี่ยยกของตัวท็อป เอ เอ็ม จี ลงมาในคันนี้เต็มๆคันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของด้านหน้านะครับเป็นกระจังหน้าคลาสสิกของ S-Class แน่นอนและยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยด้านหน้าเป็นระบบ Distronic Plus นะครับหรือเป็นระบบที่ช่วยเบรกนั่นเองนะครับระบบไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความสวยงามที่มากขึ้นนะครับพร้อมกับระบบฟังก์ชันความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นด้วย มาพร้อมกับฟังก์ชันระบบ Multi-Beam นะครับในโคมไฟตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวโคมนะครับที่มีหลอด แอล อี ดี เนี่ยอยู่ข้างในถึง แปดสิบสี่ หลอดนะครับจะช่วยเรื่องของการกระจายแสงของตัวรถนะครับเพิ่มความปลอดภัยที่มากขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวล้อด้านข้างนะครับเป็นล้อลาย multi-spoke นะครับขนาดถึง สิบเก้า นิ้วนะครับสำหรับตัวช่วงล่างคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยช่วงล่างระบบ Air Suspension นะครับหรือถุงลมนั่นเองนะครับแต่รุ่น Exclusive นะครับจะโดดเด่นกว่า เอ เอ็ม จี จะออกแบบให้มีความนุ่มนวลที่มากกว่ารุ่น เอ เอ็ม จี นะครับสำหรับประตูด้านข้างของ S-Class นะครับโดดเด่นแน่นอนคือเป็นประตูแบบ Closing Edge for Door นะครับหรือประตูดูดนั่นเองนะครับเพียงแค่เราปิดไปเบาๆเท่านั้นเองนะครับประตูเนี่ยก็จะปิดอัตโนมัติด้วยนะครับพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยด้านข้างนะครับมีแบบกล้องแบบ สาม ร้อยหกสิบ องศานะครับ พร้อมกับระบบ Blind Spot นะครับ เป็นตัวระบบที่ช่วยลดมุมอับจากทางด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ไฟท้ายด้านหลังของ S-Class เนี่ยต้องบอกว่าหรูหรามากๆนะครับ เพราะเดินด้วยหลอด แอล อี ดี ข้างในนะครับจะช่วยในเพิ่มความสว่างและก็ความหรูหราที่มากขึ้นนะครับสำหรับ Mercedes-Benz เอส สาม ห้า ศูนย์ ดี คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน นะครับเทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับถึง เก้า speed ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันคันนี้นะครับประหยัดสูงสุดถึง สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลลิตรเลยทีเดียวนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันต่อครับเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับของ S-Class นะครับต้องบอกว่ากว้างขวางและหรูหรามากๆเลย ในส่วนของตัวนี้นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะได้พวงมาลัยแบบดีไซน์ใหม่นะครับพร้อมกับระบบตัว Multi Function เนี่ยที่เป็นระบบแบบ touchpad นะครับที่สามารถใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับในส่วนเบาะคู่หน้านะครับจะเป็นเบาะ Memory Package นะครับที่สามารถบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่ได้ถึง สาม ตำแหน่งนะครับและในส่วนของเบาะนะครับยังมีฟังก์ชันคือเบาะร้อนและเบาะเย็นด้วยนะครับคอนโซลกลางของ S-Class นะครับจะหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะครับเวลาเรานั่งขับรถเนี่ยก็จะให้เนื้อสัมผัสที่นุ่มนวลนะครับพร้อมกับตัว control หน้าจอเป็นแบบ touch screen เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังมีในส่วนของโหมดที่เป็น Dynamic Select นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่เนี่ยได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport หรือ Sport Plus นะครับในตัวระบบตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ที่มากขึ้นด้วยนะครับคอนโซลกลางตรงนี้นะครับก็จะมีระบบ Wireless Charger ด้วยนะครับพร้อมกับตัวรองรับที่เป็นระบบ Apple CarPlay สำหรับ S-Class คันนี้นะครับถามว่าคุ้มค่าคุ้มค่ามากแค่ไหนคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่าถือว่าได้เป็นรถปีใหม่ วิ่งก็น้อยเพียงแค่ หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญได้เครื่องยนต์ดีเซลตัวสุดท้ายด้วย ลูกค้าที่กำลังมองหารถเบนซ์ในงบประมาณ สี่ ล้านบาทอยู่อะจริงๆ คันนี้ผมต้องบอกว่าแนะนำเลย เพราะลูกค้าใช้ S-Class เนี่ยลูกค้าได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นความเหนือระดับนะครับหรือระบบความปลอดภัยต่างๆ แม้กระทั่งความสะดวกสบายนะครับนอกจากด้านหน้านี้ที่สะดวกสบายแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันต่อครับสำหรับด้านหลังนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวจอแบบ Rear Seat Entertainment นะครับจะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเพิ่มความหรูหราด้วยไฟ Ambient Light นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนเฉดสีได้ถึง หกสิบสี่ สีนะครับหลังคาตัวนี้นะครับรุ่น Exclusive นะครับก็ยังได้หลังคาแบบ Panoramic Glass Roof และถือว่าคันนี้นะครับออปชันเนี่ยครบครันแน่นอนนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถ Mercedes-Benz เอส สาม ห้า ศูนย์ ดี รุ่น Exclusive คันนี้นะครับกับตัวรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ย้ำเลยนะครับวิ่งเพียง หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ใครที่กำลังมองหารถในงบประมาณ สี่ ล้านบาทอยู่คันนี้แนะนำเลยครับห้ามพลาดกันนะครับที่สุดของความหรูหรากับ Mercedes-Benz เอส สาม ห้า ศูนย์ อี รุ่น Exclusive นะครับในราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ